สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรายืนกันอยู่ที่ตลาดจตุจักร 2 มีนบุรีนะคะ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าตลาดมีนบุรีนะ นี่นะคะ บริเวณตลาดจตุจักร 2 นะ ด้านหน้าก็จะมีนี่นะ อาหารการกินต่างๆนะ ถ้าเป็นตอนเย็นนี่ของกินแน่นมากเลยนะ นี่ ตอนนี้เรามากันตอนกลางวันนะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ว่าตลาดจตุจักร 2 มีนบุรีมีอะไรขายกันบ้างนะฮะ นี่ทางนี้ก็นี่นะของทอดปลาทอดต่างๆนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะ นี่นะคะ ด้านในนี้ก็จะมีเสื้อผ้าอยู่นะ นะคะ ก็จากข้อมูลนะคะเขาก็จะเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันเท่านั้นนะฮะ นี่ ตรงนี้เป็นเสื้อผ้านะ ช่วงเย็นก็จะมีของเยอะนะฮะด้านหน้าแต่ด้านในอาจจะปิดหมดแล้วนะ ประมาณสี่โมงห้าโมงก็ปิดแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะ ตรงนี้มียำขายด้วยนะ ลูกชิ้นต่างๆนานามากมายนะคะ นี่นะเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะ ชุดชั้นในนะคะ ก็ข้างหน้านี้ก็มีชั้นสองด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินดูชั้นล่างกันก่อนนะ อืม ที่ตลาดจตุจักร 2 มีนบุรีนี่ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งนะที่อยู่มานานแล้วนะคะ ก็ก่อนหน้าที่จะมีสถานการณ์ก็จะคึกคักมากเลยนะ ส่วนตอนนี้ก็จะมีชั้นล่างนะที่เปิดบริการเต็มที่นะ ของเยอะของกินเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะฮะ ส่วนชั้นสองก็จะเหลือร้าน ดี ไอ วาย เหลือร้านอาหารนะ แล้วก็มีสำนักงานตลาดนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นตลาดต้นไม้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะ นี่ไปทางไหนกันดี เดี๋ยวไปทางซ้ายก่อนดีกว่านะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกมาทางด้านขวานะ แล้วก็ขึ้นชั้นสองกันทีหลังนะคะ ตรงนี้มีผ้าม่านด้วย อืม เครื่องนอนนะฮะ เสื้อผ้าผู้หญิงสวยๆ กางเกงยีนส์นะฮะ นี่ มีร้านสักคิ้ว ร้านเสริมความงามต่างๆ ก็จะมีเยอะนะคะ พระเครื่องด้วย สินค้าหลากหลายนะฮะ เสื้อกีฬา หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ ทองเหลืองนะคะ เสื้อผ้ามือสองก็มีเยอะนะคะ อืม ตัวนี้สวย นี่นะคะ เสื้อยืด ตรงนี้ของกินนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋น เอ็นตุ๋น เครื่องในต่างๆนะฮะ รองเท้าเสื้อผ้ามือสองก็มีด้วยนะฮะ อืม นี่นะคะ พระเครื่องของเก่าต่างๆนะ เสื้อผ้านะ ร้านเสริมความงาม อืม มัดย้อมก็มีนะคะ ร้านปลาหมึกยังอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ เครื่องประดับนะคะ อันนี้เป็นรองเท้านะคะนี่ นี่นะคะ หอมกาแฟ
เสียงต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หืม อืม สวยมากเลยนะคะนี่ ผ้าไทยก็มีนะ เครื่องจักสาน มัดย้อม
นะคะ
นี่ไง
การบัตรเลือกตั้งตั้งแต่เวลาแปด
นี่เนี่ยร้านขนมของฝากต่างๆนานานะคะ
วันอาทิตย์ที่
ของฝากของทะเลแห้งต่างๆก็มีนะ
ห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
ข้างในก็คนเยอะอยู่นะ
วันเสาร์สัปดาห์หน้าวันเสาร์ที่สิบสี่ค่ะ โดยมีการตรวจ เอ ที เค นะคะ ท่านที่สนใจอยากจะรับการตรวจ เอ ที เค ก็นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
นะคะ ตลาดจตุจักรสองมีนบุรีนี่ก็กว้างขวางเลยนะฮะ
หมายเลขโทรศัพท์
วันนี้เราเดินแค่โซนนี้โซนเดียวกันก่อนนะ
ส่วนสูงน้ำหนัก แล้วก็อายุรวมทั้งโรคประจำตัวที่มีอยู่
ผ้าม่าน
นะคะเซ็นรับรองสำเนาให้ถูกต้องเตรียมเอกสารมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ผ้าห่ม
ไม่ต้องมานั่งหาเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ ก็เปิดโอเพนทั้งประชาชนโดยทั่วไปแล้วก็
มีแว่นตาด้วยนะฮะ
สำหรับท่านผู้มาด้วยนะคะ ท่านที่เข้ามาใช้บริการแล้ว บอกว่าเอออยากตรวจเหลือเกิน
ของกระจุกกระจิก
เอ ที เค ทำไมก็หาตรวจลำบากมากนะคะยังไงก็ขอเรียนเชิญนะคะวันเสาร์ที่
ยี่สิบห้าสิบ ตรงนี้ห้าสิบบาท
นะคะ เก้า บริการนะคะชั้นสองโครงการสยามตลาดนัด
ยี่สิบบาท
ขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่ใช้บริการที่ยังคงให้ความร่วมมือนะคะในเรื่อง
นี่ก็มือสองนะฮะ
ตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ภายในบริเวณพื้นที่
อืม อันนี้ของแต่งบ้านโมเดลนะ รถยนต์ก็มีนะ
ตกแต่ง
ของเล่น นะคะ น่ารักทีเดียวนะ ร้านเสริมสวยนะฮะ
โจเพื่อเพื่อว่าถือว่าได้รับการรักษาที่ถูกต้องถูกวิธี
อืม ข้าวของหลากหลายจริงๆนะฮะ
โควิดเป็นอะไรให้กับกินแล้วก็
อุปกรณ์ของเสริมสวยต่างๆนานานะ
แก้เชื้อ ตัว เฉยๆ
ก็ด้านหลังก็มีนะนะ ด้านหลังนู้นนะฮะ ก็เดินออกไปได้อีกนะ มีอีกโซนหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราเดินกันโซนเดียวก่อนนะ ถ้าเกิดคราวหน้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะฮะ ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราออกไปด้านนี้กันเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะฮะ
ค่ะนะคะก็ช้อนกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือแล้วก็
อืม
กลับบ้าน
หึ นี่น่ารัก
เราลอนบนที่นอนนะคะเพียงแค่ผ้าชำระร่างกายให้เรียบร้อยเราไม่รู้ว่า
มะพร้าวทะเลทราย น่ารักอ่ะ
เราออกมานอกบ้าน
ซื้อไปประดับบนโต๊ะทำงาน
ต้นละสี่ร้อย
บ้าน คนที่อยู่ที่บ้านเขาไม่ได้ออกไปไหนเลยแต่ เขาติดโควิด
ร้านขายหวีนะฮะ
เราติดจากเรานี่แหละค่ะเพราะเราเนี่ยต่างหากนะคะเราก็จะได้ออก
ของจำ มะม่วงน้ำปลาหวาน
ช่วยถือมา
ตอนนี้เป็นช่วงขาออกนะฮะ เดี๋ยวเดินวนออกกันแล้วก็ขึ้นชั้นสองกันด้านหน้านะฮะ นี่ก็ร้านชุดชั้นใน
ดูแลวิกฤตนี้จริงๆนะคะเป็นกำลังใจค่ะ
นะฮะเสริมความงามต่างๆนานานะฮะ
ทุกท่านเลยนะคะไม่ได้ดูส่องสองวิกฤตเชื้อโรคไหมแล้วก็
สักคิ้ว
วิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปด้วยกัน
เสื้อผ้านะฮะ
มีนบุรีนะคะก็ยังคงเปิดดำเนินการนะคะวันจันทร์ถึงวัน
รองเท้า ร้านกางเกง
อาทิตย์ทุกวันนะคะไม่ได้หยุดเลยนะคะเพียงแต่ผู้ค้าบางท่านอาจ แบบว่าหยุดบ้างพักผ่อนนะคะ ด้านหน้าโครงการขยาย
ก็อย่าลืมนะฮะ จตุจักร สอง มีนบุรีนะฮะ ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ว่างๆก็มาเดินกันได้นะ ข้าวของเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะฮะ เครื่องประดับเสื้อผ้านะ เสื้อเชิ้ต รองเท้านะฮะ
เราทำการเกษตรแล้วก็เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
มีร้านทำเล็บด้วยนะ
เที่ยงนะคะที่ที่ที่พอมาเลยค่ะวันพฤหัสวันศุกร์
นี่นะฮะ เสื้อผ้าก็มากมายหลายหลากนะฮะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะฮะ มีหมดเลยนะ
แล้วก็ พวกอาหาร
มีผ้าถุงด้วยนะฮะ
นะคะเข้าอย่างอื่นด้วยก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ ช่วงนี้
สำหรับคนที่อยากจะดูต้นไม้ต่างๆนานานะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูกันนะฮะ ก็จะเป็นด้านหน้านะฮะ ก็ชั้นสองก็ขึ้นไปได้นะฮะ มีต้นไม้เยอะแยะมากมายให้คุณดูแน่นอนนะ
จำหน่ายสินค้านะคะรางล่องรางระบายน้ำต้น
ลดเสียงเบาๆหน่อย นะรองเท้านะฮะ
จากเศษอาหารนะคะ
เสื้อยืดนะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ ร้านเสริมสวย
สิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
ทางเรื่องน้ำแบบนี้นะคะ
น่ากินนะฮะ
รถเข้ามาดู
วอฟเฟิลนะ
ดูลอกท่อนะคะ ทางงานซ่อมบำรุงก็จะต้อง
เสื้อผ้าเด็กก็มีนะ
จัดเจ้าหน้าที่ลงไปนะคะ ดูแลเรื่องความสะอาดจริงๆแล้วเราทำความสะอาดตลาดนัดนะคะทุกวันนะ
แปดสิบเก้าบาทนะ นะคะ ตรงนี้มีร้านดอกไม้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะ ดูร้าน นี่นะ สวยมากเลยนะ ดอกไม้ต่างๆนานานะ เดี๋ยวใกล้ๆนะฮะนี่ ดอกไม้เยอะแยะมากมายนะฮะ ก็ใครจะสั่งดอกไม้ซื้อดอกไม้ยังไงก็มาดูทางด้านนี้ได้นะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ อืม เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันต่อนะฮะ กลับมาด้านนี้นะฮะ ตอนก็มีเครื่องสำอางนะ สำอาง นะคะ นี่นะวันนี้เราเดินทางตรงตรงกลางอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็ตามซอกตามซอยเดินออกไปด้านนอกก็จะมีร้านด้วยนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะยังไม่ได้เปิดนะฮะ ก็เลยไม่พาเข้าไปดูนะฮะ เสื้อผ้า ถ้วยจานก็มีนะฮะ
เราก็เป็นหนึ่งเสียงของเรานะคะ เราสามารถออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรานะคะ เลือกคนดีเข้ามาบริหารเลือกคนดีเข้ามาดูแลคุณก็จะ
กระเป๋านะฮะ กระเป๋าเยอะเลยนะ ขนมก็มีเยอะนะนี่ นะคะ ปลาทอดนะคะมีข้าวปลาแกะด้วยนะ ผลไม้นะคะ นี่ ก็เดินเพลินๆนะฮะเริ่มหิวนะ มีกล้วยเชื่อมนะฮะ พระเครื่อง ร้านกางเกงยีนส์นะฮะ เครื่องดื่ม ขนมไข่โบราณนะ ตอนนี้มีห้องน้ำด้วยนะฮะนี่ ขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยนะฮะ เนี่ยรู้สึกว่าร้านค้าชั้นสองนี่จะยังไม่เปิดกันนะฮะก็จะมีน้อยอยู่นะ นี่นะฮะ สินค้ากระจุกกระจิกต่างๆนะ ดี ไอ วาย นะคะ นี่ ด้านในนะรู้สึกจะเงียบๆนะฮะ นี่ด้านนี้ก็จะมีของกินอยู่บ้างนะฮะนี่นะ นะคะด้านหลังนู้นเงียบเลยนะ ตรงนี้เป็นสำนักงานตลาดนะนี่ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูตลาดต้นไม้กันนะฮะอยู่ด้านหน้านะ ก็จะเข้าจากด้านหน้าก็ได้นะแต่ถ้าเป็นด้านในนี้ชั้นสองลงไปทางนี้ก็จะเจอเลยนะ มองเห็นต้นไม้เขียวๆด้านหน้านะฮะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวพาเดินดูต้นไม้นิดนึงนะฮะอาจจะไม่ค่อยรู้ความรู้เรื่องต้นไม้ไม่ค่อยมีนะฮะ พามาดูเพลินๆนะ นี่นะคะ อืม ต้นไม้สวยๆเยอะนะ นะคะต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดนะ นี่ ใครอยากปลูกต้นไม้อยากแต่งสวนอะไรก็มาเดินดูต้นไม้ที่นี่ได้นะก็มีอยู่หลายร้านเลยนะฮะ อืม ร้านนี้ปิดอยู่นะ นี่ร้านต่อไปนะฮะ นี่ก็เดินเข้าไปดูได้นะฮะ อืม ต้นเล็กต้นใหญ่มีหมดนะ อืม อันนี้น่ารักมาก กระบองเพชรนะฮะ เข้าไปดูนิดนึงนะ อืม ทางนี้ก็สวยนะ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ กระบองเพชรก็เยอะเลยนะตรงนี้นะ
ไอ้สัตว์ต้นน่ากลัว เห็นปะเหมือนงูเลยอะ
ก็เป็นน้องกระบองเพชรนะฮะ ไม่ใช่งูนะ นะคะ อืม กระบองเพชรน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะตรงนี้ นี่นะ ตรงนี้ก็นี่ โอ้โห มีดอกด้วยนะฮะ สวยมากเลยอ่ะ เคยซื้อไปเลี้ยงนะฮะ แต่ไม่มีดอกเหมือนเขานะ ก็ตายเลยนะฮะ เก่งมากเลยนะฮะ เลี้ยงกระบองเพชรให้ตายได้นะ ดูด้านในร้านกันนิดนึงนะ นี่ โอ้โห มีบอนด้วยนะ มีไม้ดอกนะฮะ มีกล้วยไม้ สวยมากเลยนะ กล้วยไม้นี่ก็น่าจะเลี้ยงยากนะฮะ ไม่เหมาะกับเรานะ อืม ต้นไม้เขาเยอะจริงๆนะ สนใจต้นไม้มาดูกันได้เลยนะ แถบด้านหน้านี่นะ โอ้โห นี่สวยเลยนะฮะ สุดยอดเลยอ่ะ นะคะ สีสันนะ อืม อืม นี่โป๊ยเซียนนะฮะ สวยมากเลย ดอกใหญ่มากทุกคน นี่ นะคะ สวยจริงเลยนะฮะ นี่ชวนชมนะ อืม ไปดูทางนี้กันนิดนึงนะ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นต้นใหญ่นะฮะ นี่นะ มีครบทุกอย่างนะฮะ มีดิน มีปุ๋ย มีกระถางนะ นี่นะคะ ต้นไม้เยอะจริงๆนะ นี่ โอ้โห เลื้อยเป็นงูเลยนะฮะ สวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มีกระบองเพชรอีกนะ นี่ มีดอกด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้เขาเลี้ยงกระบองเพชรยังไงให้ออกดอกได้นะฮะ เก่งมากเลย ตรงนี้สีสันสดใสเลย สวยมากเลยนะฮะ อืม ต้นเล็กๆน่ารักเลยนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ ตลาดต้นไม้จตุจักรสองมีนบุรีนะฮะ ก็อยู่ด้านหน้าทางเข้านี่เลยนะ ไปดูด้านข้างกันนิดนึงนะ ทางนี้ก็เป็นทางที่รถเข้านะฮะ ก็มีของขายนะ นี่นะฮะ ร้านซ่อมนาฬิกาก็มี นี่ขนมต่างๆนะ เสื้อผ้า นี่นะฮะ เสื้อกีฬานะ แล้วก็จะโล่งๆไปนิดนึงนะฮะ นี่ก็เป็นริมด้านนอกนะฮะ นี่ ตรงนี้นะฮะ ร้านเสริมสวยนะ สำหรับคลิปตลาดจตุจักรสองมีนบุรีวันนี้ก็คงประมาณนี้นะฮะ อย่าลืมนะฮะ ก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ นี่ตรงนี้มีร้านเสริมสวยอีกนะฮะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะฮะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็ทุกๆคลิปของเราเลยนะฮะ ผิดพลาดประการใดคอมเมนต์บอกกันได้นะ ถึงลานจอดรถแล้วนะฮะ ลากันตรงนี้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ